วันนี้จะพามาชมรถคันแรกของพี่เต้าหู้ Honda Nova
ครับ
RS Super เพราะเป็นโช้คเดี่ยวใช่ไหม
โชคเดียว
จัดแต่งให้เหมือนกับตอนที่เรามีมากที่สุดใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ จะเป็นโนวาตัวใหญ่5เกียร์ RS Super เรามันสายหัวฉีดอยู่แล้วอะ สายหัวฉีดอยู่แล้วเราก็เลยอยากจะลองทำ2จังหวะหัวฉีดบ้าง
ครับ
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำ
สวัสดีครับจะพามาชมรถ
Super Open
ไม่ใช่
รถอะไรนี่
นู่นอุ้ย ยังมาไม่เลิก
<laughs> ยังไม่ไป
<laughs> นู่น รถที่อยู่ตรงนู้นและชายที่อยู่ตรงนั้น
โอ้โห โอ้
กับเขาเต้าหู้ 8 ริ้ววันนี้จะพามาชมลุงโนวาของพี่เต้าหู้
แล้วก็
8 ริ้วสวัสดีครับแต่คันนี้พิเศษมากพิเศษยังไงเดี๋ยวให้พี่เต้าหู้เล่าให้ฟังกัน
นี่สวัสดีครับผมนี่เต้าหู้ 8 ริ้ว
วันนี้จะพามาชมรถคันแรกของพี่เต้าหู้
ครับ
จริงๆวันนั้นน่ะในงานเสียยูอ่ะนัดถ่าย
ไปไหมไปไหม
ไป
เต้าหู้ไปเออเต้าหู้ไปเออไปไปไป
วันนั้นไป
นัดถ่ายกันอย่าง
ไปไป
โอ
ดีเลย
้ ไปถึงไหนเลย
เป็นไง
พัง
แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่ารถเขาไม่ธรรมดาจริงๆวันนี้อยากจะนำเสนอให้แบบทุกคนดูมากๆเลยใครที่เป็น FC ก็ฝากติดตามรับชมกดคอมเมนต์นะหรือใครที่แบบเคยมีประสบการณ์กับรถรุ่นนี้นะเรียกว่า Honda Nova
ครับ
RS Super เพราะเป็นโช้คเดี่ยวใช่ไหม
โชคเดียว
แล้วก็เป็นคลัตช์มือนี่ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าอย่างลุงเองเนี่ยก็มีความเป็นมากับรถรุ่นนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นรถคันที่2รถคันแรกก็คือลงไปแล้ว
อ๋อ นี่รถคันแรกนี่เลยโนวาซูเปอร์โชคเดี่ยวตรงรุ่นสีดำตรงรุ่นเลย
นี่อันนี้คือเรียกว่าจัดแต่งให้เหมือนกับตอนที่เรามีมากที่สุดใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
แต่เพิ่มเติมก็คือคันนี้เป็นรถหัวเน่า
หัวฉีด
อ๋อหัวฉีด
อ๋อ
มึงนึกว่ามึงจะแก้แล้ว ก็คันนี้นี่วางระบบหัวฉีดมาด้วยเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้พี่ฮู้เล่าให้ฟัง
ก็ตัวนี้จะเป็นโนวาตัวใหญ่5เกียร์ RS Super
ครับ
ตัวนี้เราก็มาวางจับการก็คือเรามันสายหัวฉีดอยู่แล้วอะ
เพราะ
สายหัวฉีดอยู่แล้วเราก็เลย อยากจะลองทำ2จังหวะหัวฉีดบ้าง
ครับ
ก็เลยหาพวกชุดไฟพวกอะไรมาใส่ตรงนี้ฮะใส่เลย
ซึ่งต้องบอกก่อนว่า RS Super เนี่ยมันจะมาจากรหัสของตัว body ของรถ Honda ตัวนี้
ครับ
คือมันจะมีตั้งแต่ Gen Nova S เฉยๆเนี่ยจะเป็น4เกียร์คลัตช์เท้าเนาะ
ครับ
แล้วก็มาต่อด้วย RS
หัวอาเฉยๆด้วย
เฉยๆเนี่ย
อ่า
RS เฉยๆเนี่ยจะเป็นโช้คหลังคู่
โชคหลังคู่
อ่าอ่าอ่า
คลัตช์มือ
อันนี้จะเป็นซุป
อ่า
5 เกียร์
เปอร์ อันนี้ซุปเปอร์
แต่อันนี้เป็นซูเปอร์
ครับ
ก็คือจะเพิ่มในส่วนของโช้คเดี่ยวเข้ามา
ใช่ใช่
แล้วก็จะต่อด้วยเป็นเทน่า
ใช่เทน่า
ใช่ไหมจบจากตัวนี้เปลี่ยนโฉมเป็นเทน่าแล้วก็เป็นตัวใหม่
ใช่
โอเคครับตอนนี้นะครับผมวันนี้ผมได้บล็อกโอซุกะตัวใหม่มาเว้ยคนดูบอกเลยนะครับผมว่าตัวเนี้ยแรงบิดเพิ่มขึ้นถึง620 นิวตันเลยนะเว้ย และยิ่งไปกว่านั้นอีกนะเว้ยทุกคนบอกเลยว่าแบตอึดทนนานแล้วสามารถใช้กับอุปกรณ์อื่นๆได้ของโอซุกะเลยนะครับทุกคนนี่อุ้ยแต่ตัวใหม่บอกเลยครับผมว่าดีไซน์ของเขาดูแบบมันเบากว่าเดิมจริงเว้ย เบากว่าเดิมจริง บางคนบอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงไม่ใส่แบตมึงจะบอกได้ไงว่าเบากว่าเดิมนี่ไงเดี๋ยวมาดูกันดู น้ำหนัก เบากว่าเดิมจริงนะแล้วดูดิความแรงของมัน อุ้ย เฮ้ยเย็ดแค่ มาแรงขึ้นจริงนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมอยากจะจัดสำหรับเจ้าโอซุกะตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมก็ติดต่อไปที่เพจโอซุกะ Thailand ได้เลยนะครับผมหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวเขาจะปักหมุดไว้ให้ก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับโอซุกะ Thailand
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเดิมเนี่ยรถมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น CDI
ใช่เป็นกล่องจุดระเบิด
ในการจุดระเบิด นะครับ ก็นี่ดูพี่ฮู้ก็ได้ทำการ modify รังสรรค์ใส่ CKP เข้าไปเว้ยแล้วก็ทำล้อแม่เหล็กล้อแม่เหล็กนี่ทำเป็นยังไงแบบไหน
ใช่ ล้อแม่เหล็กตัวนี้ผมใส่เป็นของเวฟ125
อ๋อก็ใส่เป็นทั้งหมด
ใช่เวฟ 125
9 ติ่ง
ใช่9ติ่งแล้วก็เดี๋ยวเราเอาโม่จัดไฟมาเซาะร่องริมหาใหม่เอา
ครับ อ๋อก็คือเอาล้อแม่เหล็กทั้งตัวเนี่ยมาแล้วก็แทงริมใหม่เพื่อที่จะให้มาร์คศูนย์ไตบน
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่า ใช่เพราะว่าผมก็เลยเอาทั้งมัดทั้งโม่มาเพราะว่าเราจะได้คือการไฟชาร์จ
ครับ
อัตราที่แรงเยอะกว่าเดิม ใช่ได้ไฟแรงเพราะว่าเราเป็นหัวฉีดมันต้องมีปั๊มติ๊กมีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราใช้เป็นมัดเดิมมาอะไรมันก็จะชาร์จไม่พอปั๊มติ๊กก็จะกินไม่ทัน
เพราะ ครับ ก็จะ supply ปั๊มติ๊กกับคอยไม่ทัน
ใช่ครับ ใช่
นะครับระบบคอยก็เปลี่ยนมาด้วยเลยก็คือเรียกว่าใส่สายซิ่งอ่ะ
เป็นคอยหัวฉีด ได้อันนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เพราะว่าเครื่องยังเป็นเครื่องเดิมอยู่ตอนนี้เอาเครื่องไปทำอะไรอยู่กำลัง
harness ซิ่งเลย คือวันนี้ติดเครื่องให้ดูไม่ได้แต่มีวิดีโอที่ติดเครื่องไปแล้วเพราะว่าวันที่เรามาถ่ายทำเนี่ยพอดีหรือ
ใช่ครับ
maintenance เหรอ
ใช่มันไม่มีกล่องเพราะกล่อง
เดี๋ยวไปชมวิดีโอเสียงติดเครื่องของพี่ฮูกันไป เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการติดเครื่องเสียงก็เรียกว่า
ก็
มันมีมนต์เสน่ห์ของสองจังหวะเหมือนกันนะสำหรับเสียงเครื่องยนต์
ใช่ครับ มีควันออกเรื่อยๆเลย
<laughs> หัวเหอก็จะเหม็นหน่อยนะเสื้อผมอะไรเงี้ยนะ
ครับ
นี่มาดูในฝั่งนี้บ้างเนี่ย ระบบน้ำมันอยู่ทางนี้
ใช่
อันนี้นี่ถังอะไรมาหน้าตาคุ้นๆเหมือนมันอยู่ในรถอะไรมาก่อน
ก็ ใช่เป็นถังหัวฉีดถังหน้านี่แหละ
ถังหน้ารถแข่งเลยเนี่ย
ใช่แล้วผมก็มาตัดย่นเนาะ
ใส่ปั๊มติ๊กใส่ระบบน้ำมันอะไรยังไง
ก็ใส่เนี่ยใส่เป็นปั๊มอันนี้จะเป็นปั๊มของ NK
กระปุกข้างในเป็นปั๊มของ NK Racing
ใช่เป็นปั๊มลูกปั๊มของ NK ใส่เข้าไปแล้วก็อาจจะ
ใช้ตัวแรงดันเท่าไหร่100 flow rate 110 ลิตรหรือ 90 ลิตร
ใช่ ไอตัว110
110 ลิตรต่อชั่วโมง
ใช่ ใช่ตัวที่ใส่รถแข่งตัวอะไรเงี้ย
เป็นยังไงบ้างถ้าแบบเอามาใส่กับการแปลงรถอย่าง2จังหวะมาใส่เป็นรถหัวฉีดอย่างเงี้ย
ก็
ปั๊ม NK รองรับไหม
เพราะว่า 2 จังหวะมันจะกินน้ำมันเยอะกว่าพวก4 จังหวะอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มันจะใช้รอบอัตราในรอบสูงๆอ่ะเยอะกว่าใช่เยอะกว่าพวก4
อัตราสิ้นเปลืองมากกว่าเหรอ
จังหวะ
ครับ
เพราะว่าช่วงท้ายมันต้องกินน้ำมันเยอะมากมันก็เลยใช้ปั๊มตัวนี้มันเพื่อส่งในการส่งน้ำมัน ไม่ร่วงอ่ะเวลารอบสูงๆแล้วปั๊มมันจะไม่ร่วง ถ้าสังเกตดีๆถ้าปั๊มมันไม่ดีปั๊มเบิ้ลปุ้มแรงดันมันจะร่วงจะร่วงจะร่วงใช่แต่อันนี้ไม่มีร่วงเลย
จะกระดิกนี้ใช่ไหม
ครับ
ก็เรียกว่า แก้ปัญหาในส่วนของเรื่องระบบน้ำมันไปเรียบร้อยแล้วก็จะไปทำอย่างอื่นแทน
ใช่ เพราะว่าอันนี้ก็คือกำลังทดสอบเฉยๆก็คือมันยังไม่เรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยวถังก็จะเป็นถังหัวฉีด
แต่ฮู้รู้ไหมว่า NK Racing ก็มีกล่องที่สามารถเอามาแปลงใช้กับรถ2จังหวะให้เป็นหัวฉีดได้นะ
อืม
อยากลองไหมล่ะน้องชาย
เดินสายรอ
เดี๋ยวลุงจะจัดให้
เดินสายรอมาแล้ว
เดินสายรอเลยเหรอนี่
นี่ครับ
โอ้โห
เป็นปลั๊กใส่ของ NK ได้เลย
ความพร้อมนี่เขาเรียกว่ามีอยู่มากมาย
ใช่2 กล่องทั้ง API ทั้งตัว
นี่
NK ได้หมดนะ
ก็เรียกว่าใส่ในบล็อกของปลั๊ก32 พิน
ใช่ครับ
กล่องเดิมก็ได้กล่องแต่งก็ได้แล้วก็มีนี่ในส่วนที่แปลงสายไว้สำหรับจะใส่กล่อง
ใช่ ใช่
NK Racing
แปลงไว้เรียบร้อยแล้ว
ใครที่แบบว่าเป็น FC ในส่วนของ2จังหวะและอยากดูการแปลงรถหัวฉีดนะครับก็
เพราะว่าถ้าเป็นกล่องของตัว
พิมพ์คอมเมนต์มา
NK เขาสามารถที่จะปรับ เลือกตำแหน่ง
ดียังไงดียังไง
2 จังหวะ4 จังหวะก็คือว่า2 จังหวะใช่2
อ๋อเลือกได้เลยเหรอ
จังหวะก็คือว่าไฟหัวเทียนมันจะจ่ายรอบต่อรอบเลยหมุนหนึ่งรอบจ่ายทิ้งรอบจ่ายทิ้งรอบจ่ายทิ้งแต่ถ้าเป็น4 จังหวะ
ต้องยังไง
2 รอบหมุน2 รอบก่อนถึงจะจุดหนึ่งทีหมุน2 รอบก่อนถึงจะจุดหนึ่งที
ครบหนึ่งอลวัต
ใช่
ฉะนั้นก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าให้ข้อมูลมาก็คือสามารถปรับแ
ใช่ crank offset ได้
ข้งออฟเซ็ตได้ก็ คือ
crank offset
อย่างบางทีเราต้องไงให้พี่ผู้เล่าดีกว่าแข้งออฟเซ็ต
อย่างสมมติว่า crank offset อ่ะเราไม่รู้หรอกว่าเครื่องยนต์ตัวเนี้ย สมมติว่า
mark มันตรงไหม
mark มันตรงหรือเปล่าเราอย่างเราจะยิง timing อย่างเงี้ย
ครับ
แต่ปุ๊บเราจะรู้เลยไฟมันเดินหน้าไปกี่องศาถอยหลังไปกี่องศาช่วงเดินเบา แต่ถ้าเป็นกล่องธรรมดาอย่างอื่นที่เขาปรับไม่ได้มันก็จะมีมันจะเราก็ต้องล็อกตายตัวมันต้องมาขยับโม่หาอะไรหาแต่นี้
ต้องมาแทงรีมา
ใช่แต่นี่คือว่าเราปรับที่คอมได้เลยว่า
สั่งการเป็นผ่านคอมพิวเตอร์
ว่า สมมติว่าอันเนี้ยเดินเบาไฟเดินเบารถรอบเดินเบาไฟอยู่ประมาณ10 15 องศาแล้วก็ยิง timing เลยเดินเบาตึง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 แล้วก็ปรับ crank offset ไปเลยว่ารอบเดินเบาอย่างนั้นนี้
นี่ก็สบายเลยดิ
ใช่ครับเพราะว่าเวลาเราเบิ้ลรอบสูงสมมติว่าเรารอบสูงเราใช้ไฟอยู่ประมาณ20 องศา
ครับ
เราก็เบิ้ลไปเลยรอบสูงปึ้มปึ้มปึ๊บเราดูว่าแล้วก็เรายิง timing ดูว่าไฟมันโหลดไปกี่องศา แล้วเราก็มาปรับ crank offset หาตรงนั้นได้
นี่ เรียกว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้นะครับ อยากจะบอกว่ารองรับสำหรับการ modify
ใช่
นะใครที่แบบว่าสนใจก็สามารถสอบถามพี่อูหรือ
แล้วก็
NK Racing ได้
ที่ดีอย่างก็คือสำหรับพวก4
ครับ
จังหวะสาย4 จังหวะที่ใส่พวกกล่องตัวนี้ของ NK เพราะว่าที่เราปรับ crank offset ได้ก็คือเวลาเรายืดข้อเหวี่ยงไปแล้วอ่ะ
อือฮึ
เราไม่รู้หรอกว่าโม่จันไฟมันหมุนเดินหน้าหรือถอยหลังเพราะว่าข้อเหวี่ยงแต่ละตัวไม่สามารถที่จะทำว่าตรงเป๊ะหรอก
mark ตรงศูนย์ได้
ตรงศูนย์ได้ว่าจากห่วงจากริมตรงเนี้ยบางทีมันหมุนเดินหน้าเขาล้วงห่วงเดินมาถอยหลังมาเราก็ไม่รู้
ค่อนข้างจะยาก ครับ
แต่ถ้าเราจะรู้ได้คือว่า ตอนที่เราจะวัด cam ตรงนั้นเราจะรู้เลยว่า
มาตรงไหม
ปุ่มศูนย์ใต้บน โม่มันเดินหน้าไปกี่องศาบ้างถอยหลังไปกี่องศา
ครับ
ตรงนั้นแต่พอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาใช้แอป PX Tuner เหมือนกัน
คำนวณอีก
คำนวณอีกทีเพื่อให้องศาตำแหน่งกับศูนย์ใต้บนกับ overlap cam มันได้กัน
เฮ้ยแล้วโนวานี่ใส่ขากดโซ่ได้ปะวะ อ๋อ
ได้พี่
ได้เหรอนี่อ๋อไหน
ใส่กดละ
ลองดิ
ใส่
ใส่ยังไงใส่ยังไง
กดล่างเลย
อ๋อค้ำแบบรถมอเตอร์คอร์สเลยเหรอ
ใช่หมดแล้ว
ไหนอ่ะลองทำให้ดูหน่อย
เสียระบบหมด
นี่อย่างเงี้ยต่อล่างเลย
<laughs> โอ้ มันก็เด้ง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 เงี้ยเหรอโอ้โห
ได้ เลยนะ เราทำเป็นล่างเกาะเอาได้เลยเนี่ยจะได้เลยเนี่ยนะ
คือมันประโยชน์มันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะไม่อยากจะเชื่อ
ประโยชน์เลย นี่
เออ
สนใจ สั่งได้เลยเนี่ย TTK Motor สั่งพิราชได้เลย
ล่ะ
ตัวกดโซ่ สุดจัดในย่านนี้
ทีนี้มาต่อในส่วนของสไตล์การแต่งรถพี่ผู้คันนี้ใส่เป็นล้อแม็กล่ะทำไมถึงเลือกเป็นล้อแม็กอ่ะ
ก็ ถามว่าล้อที่ลวดเราก็เบื่อแล้วก็อยากได้เป็นล้อแบบแปลกมั่งอ่ะแค่มันเหมือน
คือในยุค 90 ต้องบอกน้องๆก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยล้อแม็ก
ใช่
fever ใช่ปะ
ใช่เป็นล้อแม็ก
เป็นล้อแม็กแบบว่ากำลังมาเลยเทรนตอนนั้นนี่จะต้องมีล้ออะไรบ้างที่
ใช่ เอ็น
ดังสำหรับล้อแม็ก
เอ็นไกอะมีเอ็นไกมีล้อ NSR
เอ็นไก กี่ก้าน
เอ็นไกจะเป็น3ก้าน
3 ก้าน
แล้วก็จะเป็นล้อ NSR NSR แล้วก็จะมี LS เนี่ยพวกเนี้ยใช่
LS CBR ไม่ค่อยนิยมเพราะว่า CBR แคบหน้าล้อหน้าแคบ
ใช่มัน ใช่แล้วหลังมันใหญ่ด้วยทีเดียวใหญ่
หน้าแคบหลังใหญ่จะเป็น
ใช่
LS มากกว่าที่มีขนาดเรียกว่าหน้ากับหลัง balance กัน
ใช่ใช่
นิยมเอามาใส่
ตรงปีตรงปี
นี่ก็เป็นอุปกรณ์ตรงปี
น็อต
ตรงปี
90 เป็นน็อตพอส
เลยไปหาเก็บใส่มาเลยนะ
เฮ้ยสมัยก่อนแพงนะ
แพงมาก
แพงนะทำไม่นั่นไม่ถูกนะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยอะไรก็แพงแล้วก็นี่
โอ้เมื่อก่อน
รถทรงรถซี่ไม่มีหรอกสมัยนั้น นี่ต้องเป็นฐานดำ
อันดำ
นี่
จำได้เมื่อก่อนใส่แจ๋วเลย
ฐานดำหมุดซิ่งอะไรเนี่ยอันนี้ยังไม่มีหมุดซิ่งนะครับ
ใช่ แต่ปั๊มหน้าเราก็ใช้เป็นตัวใหม่ไปหน่อย
81
81 81ก็คือให้มัน
หาไม่ได้แล้ว
ให้มันกลมกลืนกับพวกเป็นล้อให้มันกลมกลืนกับล้อหน่อยว่าล้อ
<laughs>
CNC เงี้ยแล้วก็เป็นพวกปั๊ม81เป็น billet ขึ้นมาหน่อย CNC
คือไม่อยากจะพูดอะไรมากนะพี่อูจริงๆอย่างที่บอกว่า NOVA RS Super เนี่ยเป็นรถคันที่2ของลุง
ครับ
มีอยู่ที่บ้านเหมือนกันถ้าจะเอามาให้พี่ฮู้ทำให้มัน เรียกว่ามีสภาพใกล้เคียงนี้ขี่ได้อย่างนี้ใส่หัวฉีดอย่างนี้หมดเท่าไหร่
ถ้าชุดหัวฉีดก็อยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทครับชุดหัวฉีดแล้วก็ต้องมีพวกถังน้ำมันแต่ถังเนี่ยผมใส่อันนี้มันยังไม่แบบสมบูรณ์ก็คือว่าเราทดสอบก่อน
อือฮึ เป็นถังแปลงเป็นถังแปลง
ใช่เดี๋ยวถังต่อไปเราก็จะเป็นถังปีเนียมตีขึ้นมาวางเป็นเหมือนพวกนี้ละใช่เสร็จเราจะมีถังน้ำมัน
ใส่ปั๊มติ๊กเข้าไป
มีชุดไฟมีโม่จานไฟมีกล่องไฟ
ครับ
กล่องนี่เราจะใช้เป็นกล่องพวกกล่อง stand เราจะไม่ใช้เป็นกล่องเดิมเพราะว่ากล่องอะไรพวกนี้เราต้องใช้เป็น
ครับ
stand ก็คือเราสามารถที่จะปรับไฟนี้ได้
เหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้ฟังก์ชันเรื่องของแข้งออฟเซตหรือ
ใช่ ใช่
ฟังก์ชันต่างๆที่มีความจำเป็น
แล้วก็จะมีลิ้นเร่งหัวฉีดตัวเนี้ยชุดนี้ก็อยู่ประมาณ10,000 กว่าบาท10,000 กว่าบาทชุดหัวฉีดครับ
นี่แค่ตัวเรื่องของระบบหัวฉีดนะส่วนตัวรถก็อยู่ที่
ใช่แล้วก็ ตัวรถ
คุณว่าคุณจะแต่งอะไรยังไงใส่อะไร
ใช่จะแต่งแนวไหนจะใส่ของแบบไหนยังไงมันก็อยู่ตั้งแต่หลักหมื่นถึง20,000ถึงแสนขึ้นอ่ะแล้วแต่คนชอบใส่อย่างนั้น
ก็ หวังว่าใครที่เป็นวัยรุ่น 90 หรือน้องๆนะที่แบบนิยมชื่นชอบรถเก่า ก็นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับ
อ่ะ
NOVA RS Super ลุง Nova ของ พี่เต้าหู้8 ริ้วนะครับ ก็
เราต้องมาเข้าอะไรคอนเทนต์นะทำไปเรื่อย
ทำไปเรื่อย
<laughs> ทำไปเรื่อย
หมดไปเรื่อย
ทำไปเรื่อย
ก็เดี๋ยวติดตามชมใน EP ต่อไปครับสำหรับรถ ตำนานอีกหนึ่งคันของพี่เต้าหู้8 ริ้ว ฝากไว้ก่อนเลย ในอ้อมใจด้วย เขาจะกลับมาลงถนนอีกครั้ง Super Open ที่สุดของอู่และอะไร
ลงสนามลงสนาม
ซุปเปอร์ครับซุปเปอร์นี่
ฮะ
ลงสนาม
ลงสนาม
ลงสนามอีกครั้งนี่ไงซุปเปอร์
<laughs> ที่ซูเปอร์
นี่ไงซุปเปอร์ต้องรุ่นนะซุปเปอร์
เปิด อ๋อที่สุดเลย
ซุปเปอร์
ไปดีกว่า let's go.
ทุกสนามไม่ต้องถาม we'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we'll kill this shit King Brad we'll kill this shit King Brad we'll kill this shit.